สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแม่นบนนะครับ ถ้าตามสูตรนี้นะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ เป็นสูตรเด่นบนที่มี3ตัวเท่านั้นนะครับ เทียบชน2สูตรนะครับสูตรนี้ผมก็เคยบอกท่านผู้ชมไปหลายครั้งแล้วนะครับว่างวดนี้ ต้องตามสูตรนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมย้อนให้ดูเนี่ยนะครับ ผมก็พยายามบอกว่างวดนี้นะครับ เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1นะครับควรจะตามสูตรไหน ผมก็แนะนำว่าให้ตามสูตร5 6 7จับคู่กับสูตร1 2 3นะครับวันนี้ผมก็จะมาเฉลยนะครับ จะมาเฉลย2สูตรนี้ ว่าวิธีการคำนวณนะครับ คำนวณยังไงนะครับ ทำไมผมถึงเอาสูตร5 6 7กับ1 2 3มาจับคู่กันนะครับ วิธีคำนวณก็จะลงให้ดูในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้ง2สูตรนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ทั้ง2สูตรก็เป็นสูตรที่ผมตามมาหลายงวดนะครับ แต่ยังไม่เคยลงให้ ท่านผู้ชมดูแม้แต่ครั้งเดียวนะครับเพราะว่าเป็นสูตรที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ดังนั้นวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาลงให้ดูเลยนะครับเผื่อใครอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ ย้อนมาดู ตั้งแต่งวดแรกที่ทั้ง2สูตรมันเข้านะครับ สูตรที่1นะครับในหน้านี้จะมีทั้งหมด2สูตรนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปเขียนหลายรอบนะครับผมก็เลยลงทีเดียวพร้อมกัน ในหน้าเดียวเลยนะครับสูตรที่1นะครับใช้หลัก10บน บวกหลักหน่วยล่างบวก6คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก1บวก1เป็นสูตรวิ่งบนง่ายๆนะผมง่ายมากไม่ต้องใช้เลขหน้าเลขท้ายนะครับ นี่นะครับมาดูตั้งแต่งวดแรก4 1 7 8 0นะครับ เลข1ก็คือหลัก10บนนะครับมาบวกหลักหน่วยล่าง เลข0บวก6คงที่นะครับ1ในบวก6ได้7ก็จะได้789นะครับงวดแรกนะครับ ส่วนสูตรที่2เนี่ย เอาหน่วยบนบวก3นะครับ ก็บวกแค่หลักเดียวนะครับหลักหน่วยบนก็คือตัวนี้นะครับ หลักหน่วยบนก็คือตัวนี้นี่ เลข7นะครับ7นี่มันต้องมาบวก3คงที่ในสูตรที่2นะครับ7บวก3จะได้10ผลลัพธ์ก็คืออยู่ฝั่งนี้นะครับสูตรที่2จะอยู่ฝั่งนี้ นี่นะครับสูตรแรกจะอยู่ฝั่งนี้ ดังนั้นสูตรที่2จะได้0 1 2มาดูผลรางวัลที่ออกคือ6 5 2สูตรแรกนะครับหลุดก่อน สูตรที่1ยังไม่เข้านะครับสูตรแรกนี้ยังไม่เข้า ยังไม่เข้านะครับ จะเข้าในสูตรที่2ก่อนนะครับ ก็คือเข้าที่เลข2เข้าที่เลข2นะครับ นี่ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมานะครับ ก็ใช้หลัก10บนนะครับนี่หลัก10บนเลข5มาบวกหลักหน่วยล่างเลข5 5บวก5ได้10บวก6คงที่ก็ได้16 6 7 8นะครับ สูตรที่2ก็เอาหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนนี่เลข2 2มาบวก3ได้5นะครับนี่5 6 7ก็มาดูผลรางวัลที่ออกคือ8 7 3 8 7 3เลขที่เข้า คือเลข7เลข7อันนี้อาจจะเข้าที่เลข8หลักร้อยด้วยนะครับ งวดถัดมานะครับก็จะใช้หลัก10บนนะครับเลข7มาบวกหลักหน่วยล่างเลข3แล้วบวก6คงที่7บวก3ได้10บวก6ได้16 6 7 8สูตรที่2นี่จะใช้หน่วยบนนะครับหน่วยบนก็คือเลข3 3มาบวก3ได้6นะครับจะได้6 7 8งวดนี้ออก9 907ก็มีเลข7ที่เข้า มีเลข7ที่เข้า งวดถัดมานะครับ สูตรแรกได้5 6 7สูตรที่2ได้0 1 2ถ้าตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ นั่นหมายความว่าตัวหนึ่งจะอยู่หลัก10ตัวหนึ่งจะอยู่หลักหน่วยนะครับผมก็ลืมอธิบายบอกไปว่า สูตรแม่นบนเนี่ยมันเป็นสูตรรูดนะครับ สูตรรูดก็คือ มันจะมาเฉพาะ10หน่วย10และหน่วยบน นะครับจะมาแค่10บนและหน่วยบน บางตัวก็อาจจะหลงหลักร้อยด้วยนะครับเหมือนงวดนี้เข้าที่หลักร้อย1ตัว แต่มันส่วนใหญ่จะอยู่ที่10กับหน่วยเท่านั้นเนาะเพราะมันเป็นสูตรรูดนะครับ เพราะมันเป็นสูตรรูดไม่ใช่สูตรวิ่งนะครับถ้าสูตรวิ่งนี่มันมาได้ทุกหลักแต่สูตรรูดนี่เน้นเฉพาะ10หน่วยอ่ะโอเคนะครับเข้าใจ งวดถัดมานะครับ สูตรแรกคำนวณได้5 6 7สูตรที่2ก็0 1 2ออก906 906สูตรแรกเข้าที่เลข6นะครับเลข6หลักหน่วยสูตรที่2เข้าที่เลข0หลัก10ดังนั้นมันก็จะได้06นี่นะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรแรก789สูตรที่2 901แล้วมาออก0 19 สูตรแรกนี่เข้าที่เลข 9 ในตำแหน่งหน่วยบน สูตรที่ 2 เข้าที่เลข 9 ในตำแหน่งหน่วยบนเหมือนกัน แล้วก็เข้าที่เลข 1 ในตำแหน่ง หลัก 10 แล้วก็มีเลข 0 เข้าในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ก็คือครบหมดเลยนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรแรกได้2 3 4 สูตรที่2ได้2 3 4 งวดนี้ได้ตัวเลขเหมือนกันนะครับ1บวก5ได้6 6บวก6 12 2 3 4 ส่วนสูตรที่2ก็หน่วยบนบวก3หน่วยบนก็เลข9เห็นไหมครับ9บวก3ก็จะได้12เหมือนกันก็ได้2 3 4ดังนั้นวันนี้มันออก9 903 จะเข้าเฉพาะเลข3ตัวเดียวที่อยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับ บางงวดตัวเลขมันเหมือนกันมันก็อาจจะมาแค่ตัวเดียวนะครับแต่ถ้างวดไหนตัวเลขมันไม่เหมือนกันอย่าง5 6 7 กับ0 1 2 แบบนี้ ฟันธงได้เลย10 บน 1 ตัวหน่วยบน 1 ตัวแน่นอนนะครับงวดถัดมานะครับ สูตรแรกได้5 6 7 สูตรที่2ได้6 7 8นะครับ ออก2 7 2นะครับ2 7 2ดังนั้นจะเข้าที่เลข7เพียงแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะสูตรมันตัวเลขเหมือนกับคล้ายกันนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรแรก2 3 4 สูตรที่2 5 6 7นี่ถ้ามาเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็สันนิษฐานได้เลยว่า ฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นหลัก10ฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นหลักหน่วยนะครับเพราะว่าตัวเลขมันไม่เหมือนกันนะครับ2 3 4 กับ5 6 7มาดูผลรางวัลที่ออกนะครับ8 7 2ออก8 7 2นะครับฝั่งนี้เป็น หลักหน่วย เลข2เข้าที่หน่วยบน ฝั่งนี้เลข7เข้าที่10บนนะครับอย่างที่ผมบอกไว้เป๊ะเลยนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรแรก3 4 5สูตรที่2 5 6 7มันออก605นะครับ605นะครับสองสูตรนี้มีเลข5ที่ตรงกันนะ นี่มีเลข5มีเลข5นะ ดังนั้นงวดนี้ เข้าแค่หลักหน่วยแต่เลข6ตรงนี้มันไปออกหลักร้อยด้วยนะครับแต่ผมก็จะ วงเอาไว้ เพราะยังไงมันก็อยู่ในสูตรเด่นบนนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรแรก2 3 4สูตรที่2 8 9 0นะครับถ้าตัวเลขมันสวนทางไม่เหมือนกันแบบนี้ก็ สันนิษฐานได้เลยนะครับฝั่งใดก็อาจจะเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นหลักหน่วยอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหลัก10ทันทีนะครับ ออก530 ฝั่งสูตรที่1นะครับเลข3อยู่ในหลัก10บนนะครับฝั่งนี้ก็เลข0อยู่ในหลักหน่วยบนนะครับ ก็ตามที่คาดไว้นะครับถ้าตัวเลขไม่ตรงกันนะครับ ถ้าตัวเลขไม่ตรงกันนี่10หน่วยแน่นอนนะครับ งวดถัดมานะครับ1 2 3กับ3 4 5นะครับ ออก4 4 5 3นะครับ ในนี้ก็จะมีเลข3ที่ตรงกันนะครับนี่มีเลข3ที่ตรงกันนี่เข้าในตำแหน่งหน่วยบนนะครับแล้วก็จะมีเลข5เข้าในตำแหน่งหลัก10และมีเลข4เข้าในตำแหน่งหลักร้อยนะครับคือครบหมดเลยนะครับ สูตรที่2นี่ มาครบ3ตัวนี่2งวดติดนะครับ901ก็มาครบ3 4 5ก็มาครบเลยนะครับ สูตรแรกนี่เข้าเฉพาะหลักหน่วย ก็ถือว่าเข้าดีทั้ง2สูตรนะครับ มาดูแนวทางงวดถัดมานะครับสูตรที่1คำนวณได้2 3 4นะครับ สูตรที่2คำนวณได้6 7 8นี่ตัวเลขไม่ตรงกันงวดที่ผ่านมานี่ผมเสียดายมากนะครับพลาดสูตรนี้ไป นะครับ ไปเลือกแต่ตัวเลขที่ตัวเองชอบนะครับตัวที่ไม่ชอบก็เลยตัดทิ้งไป กลายเป็นไม่ถูก ผลสุดท้ายออกสูตรเดิมนะครับ ออก7 8 2นะครับออก7 8 2สูตรแรกเลข2ตัวนี้นี่ เข้าที่หลักหน่วยบนนะครับ ส่วนฝั่งนี้ เลข7กับเลข8เอาเลข8ก่อน เลข8มาที่10บนนะครับแล้วก็เลข7มาที่100บน คือครบ ทั้ง3หลักเลยนะครับ แต่ที่แน่ๆ10หน่วยบนมีแน่นอนนะครับนี่10หน่วยบนนี่คือ ยังไงต้องโดนถ้าตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับนี่3003นะครับ3553นะครับงวดนี้ก็7227 82นะครับได้82ก็ครบเลย คราวนี้ มาถึงงวดที่ท่านผู้ชมอยากจะรู้นะครับ ในงวดวันที่1กันยายนนะครับว่าทั้ง2สูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ ตรงตามที่ผม พูดไว้หรือเปล่านี่นะครับที่ได้5 6 7กับ1 2 3มาดูว่าสูตรไหนจะได้5 6 7สูตรไหนจะได้1 2 3นะครับ สูตรที่1เนี่ยใช้หลัก10บน บวกหลักหน่วยล่างนะครับ10บนนี่เลข8สูตรนี้นี่ต้องจดไว้ดีๆเลยนะครับเลขบวกหลักหน่วยล่างเลข7แล้วบวกเลข6คงที่ บวกเลข6คงที่นะครับ8บวก7ได้15 15บวก6ได้21ดังนั้นสูตรแรกนี้ได้1ได้2ได้3นะครับ นี่คือ เฉลย สูตรที่คำนวณได้1 2 3ที่ผมเคยบอกไว้เมื่อวันก่อน นะครับ1 2 3มาจากสูตรนี้นั่นเองนะครับ สูตรนี้คำนวณง่ายมากนะครับแต่ผลที่ได้นี่มันเข้ามาดีหลายงวดใช่ไหมครับ เข้ามานี่ยังไม่สะดุดเลยนะครับ1 2 3แล้วมันจะไปจับคู่กับสูตรไหนนะครับก็ต้องมาจับคู่กับสูตรที่2นี่ เอาหน่วยบนบวก3คงที่นะครับ หน่วยบนนี่เลข2นะครับ2 2บวก3จะได้5 5 6 7คราวนี้เข้าใจแล้วนะครับว่า5 6 7สูตรที่พูดถึง คำนวณยังไงนะครับมันง่ายสุดเลยนะครับบวกแค่หลักเดียว5 6 7ในสูตรที่2นะครับมาจากหน่วยบนบวก3คงที่นั่นเองนะครับดังนั้นเราก็สังเกตได้ว่าตัวเลข มันไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ1 2 3กับ5 6 7มั่นใจนะครับวันนี้ผมมั่นใจนะครับ 100% เลยว่ามาแน่นอนนะครับ1 2 3กับ5 6 7ผมเอา5 6 7ขึ้นก่อนแล้วกันเพราะว่าผมชอบ5 6 7ในตำแหน่ง10บนนะครับ5 6 7กับ1 2 3หรือใครจะเอา1 2 3ขึ้นก่อนก็ไม่ว่ากันนะครับ ดังนั้นมันจะได้5 1 5 1 5 2 5 3นะครับ6 1 6 2แล้วก็6 3คราวนี้หลักร้อยหลัก10บนที่เป็นเลข7ก็จะได้7 7 1 7 2 7 3นะครับ9ชุดนี้ ท่านผู้ชมจับตาดูไว้ดีๆเลยงวดนี้ ผมว่ามาแน่นอนนะครับมาแน่นอนนะในชุด2ตัวบนนะเลขท้ายรางวัลที่1นะครับ เดี๋ยวมาดูกันตำแหน่ง2ตัวสุดท้ายนี้จะมี9ชุดนี้หรือเปล่า ในงวดวันที่ 1/9/66 นะครับ อันนี้หลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะ2ตำแหน่งนี้แหละ ลองดูดีจะมี9ชุดนี้หรือเปล่า นะครับซึ่งสูตรนี้มันคล้ายกันกับสูตรวิ่งบนที่เข้ามาหลายงวดที่เป็น2ตัวนะครับนี่ผมจะให้ดูนะ สูตรวิ่งบนง่ายๆที่ผมเคยลงให้นะครับนี่สูตรวิ่งบนง่ายๆ หน่วยบนบวก4เนี่ยแล้วงวดที่ผ่านมามันเข้า78นะครับมันเข้า78มาทั้งร้อยมาทั้ง10งวดนี้มันได้67มันก็คือสูตรนี้นั่นเองนะครับนี่มันคือสูตรนี้นั่นเอง แต่สูตรนี้มันจะเป็นสูตรรูด3ตัว แต่สูตรนี้จะเป็นสูตรรูด2ตัว ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับเห็นตัวเลขไหมครับว่า2สูตรนี้มันได้6กับ7แต่สูตรนี้มันได้5 6 7หรือมันจะเป็น6กับ7 2ตัวนี้ที่จะมา10บนหรือหน่วยบนนะครับหรือถ้าใครชอบเลข5ก็ไม่ว่ากันนะครับบางครั้ง สูตร2ตัวมันอาจจะหลุดก็ได้นะบางครั้งสูตร2ตัวมันหลุด มันอาจจะเข้าสูตร3ตัวนะครับหรือ สูตร2ตัวตัวนี้ยังจะมาอยู่ นะครับมันก็จะเป็น6 7ทันที มันก็คิดได้หลายทางนะครับเพราะว่า สูตรมันเป็นสูตรเดียวกันนะครับอันนี้หน่วยบนบวก4อันนี้หน่วยบนบวก3นะครับเป็นสูตรเดียวกัน เพียงแต่ตัวเลขต่างกันแค่ตัวเดียวนะ หวังว่าสูตรนี้น่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับนี่ ตามสูตรนี้ ไม่ผิดหวังนะครับจริงหรือเปล่า <laughs> วันที่1กันยายนเราถึงจะรู้คำตอบนะผมอยากให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับถูกรางวัลงวดนี้กันทุกคนนะครับถูกยกช่องได้ยิ่งดีเลยงวดนี้นะครับนี่ บางท่าน ไม่รู้จะตามสูตรไหน ดูตัวเลขมาหลายช่อง หลายสูตรหลายอาจารย์สับสนนะครับสับสน ผมบอกเลยตามสูตรนี้นะครับตามสูตรนี้นี่ จะตัวไหนแค่นั้นเองนะครับมันก็ไม่ได้เยอะนะมีแค่9ชุดเท่านั้นนะครับหรือถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะไปกลับไว้เป็นเอา1 2 3ขึ้นหลัก10แต่ผมว่า5 6 7มันน่าจะอยู่10บนนะครับ ก็ รอดูในวันที่1ก็แล้วกันนะครับส่วนสูตรอื่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะทยอยลงให้นะครับ ยังจะมีสูตรวิ่งล่างง่ายๆแบบนี้ลงให้ดูอีกนะครับยังจะมีสูตรวิ่งล่างอีกนะอันนี้เป็นสูตรวิ่งบน3ตัวนะ สูตรวิ่งบน2ตัวก็มีเหมือนกันนะครับถ้าทันเวลาผมก็จะ ลงให้ดูอีกนะครับทุกข้อมูลนะครับไม่มีหวงนะครับลงให้ดูหมดนะครับ เป้าหมายคืออยากให้ท่านผู้ชมถูกรางวัลนั่นเองนะครับเป้าหมายอยากให้ถูกแต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ